ตายไหมอ่ะ
ไปดูจบนี่ไปเลย
เฮ้ยมา
มาเฮียมา
ดูเยอะเต็ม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 ได้นัวได้นัวได้นัว
ไปดูจบ
ไปซื้อว่าต้องไปซื้อของปะ
ซื้อต้องไปซื้อต้องไปซื้อต้องไปซื้อซื้อของข้างล่างข้างล่างไง
ตรงไหนวะไปด้วยไปด้วย ต้องซื้อทุกคนเหรอพี่
เฮ้ยตัวเป็นไรอ่ะ โอ้ย
ซื้อกระสุนดีกว่า
มากันแล้วตัว
ซื้อกระสุนก่อนนะ
ต้องซื้ออะไรบ้างวะเกาะ
ทุกอย่างทุกอย่างยกเว้นกล่องซ่อม
ใช่เรื่องไหมเนี่ยโอ้เสียตังค์อีกแล้วข่วย
โอ้ เฟี้ยวอ่ะ ยากันตันเราใช้เปล่าวะพี่ เดี๋ยวบบปะ
หน้าบ้านเลย
นี่ต้องซื้ออย่างเท่าไหร่อ่ะ
อย่างละหนึ่งพอพี่
ยิงดิยิงยิงยิง
เต็มหน้าบ้านเลย
ถือปืนไปแล้ว
ลั่น
สวยกัดไปกัดไป ล้มล้มล้มอีกล้มอีก
เพิ่งขึ้น
เพื่อนอย่าเพิ่งขึ้นรวมลงรถรวมลงรถอย่าเพิ่งขึ้น
เฮียเยอะนะเนี่ย
รวมลงรถ
เฮ้ยเฮียเยอะชิบหายเลย
เพื่อนเราเยอะเหมือนกันเพื่อนเราอยู่ชั้น3เยอะมาก
ไปเล่นชั้น3ไหม
เพื่อนเราอยู่ชั้น3เยอะเพื่อนเราอยู่
เฮ้ยเขารอ
ตายชุบเพื่อนด้วยนะ
20 คน
มึงอยากเสียไม้กันดิ
สามสามวะ
ชั้นสองชั้นสองมา
เพื่อน
ขึ้นสาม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 
ต้องถือไม้ไม่ต้องถือไม้ไม่ต้องเล่นไม้เล่นแต่มีด
ขึ้นชั้นสาม
อยู่ชั้น3 20 คนอยู่ชั้น2 10 คน
ไม่หยวนหยวนหยวน30 คนเลยอยู่หยวน20 คนพอ
ใช่เข้ามา
ไปได้เข้าไป
โดดแล้วเวลาเก็บมันเป็นแอนิเมชันป่ะพี่โบ๊ท
เอ้ยเราเอาปืนแบบว่าแบบรอยิงจังหวะเขาลุกขึ้นมาแล้ววะ
เคลียร์ได้
เยอะมากเพื่อนเยอะมากย้ำ
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
ไม่เห็นอ่ะชุบยัง
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยคนนี้
รีเพื่อนด้วยนะรีเพื่อน
มามามา
เอาให้มันตายเอาให้เขาตายดิ
ไอ้บัวตาย
ขึ้นไปขึ้นไป
ฮะ
ไปขึ้นไป
คนนี้แบ่งเดียวพอคนนี้แบ่งเดียวพอ
โอเค
ไป
เข้าไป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 
ดันออกมาหน่อยดันออกมาหน่อยดันออกประตูมาหน่อยดันออก
ดันเข้าไปดันเข้าไปชุบเพื่อนด้วย เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ดันเข้าไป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 
โอ้ยโคตรเยอะ
จูจูจูมาเล่นหัวสะพานหน่อยจูเอ้ยมาเล่นหัวมาได้หน่อยจูจูมาเล่นหัวมาได้หน่อยจูจู
ไว้วิ่งมาทำอะไร
โอ้ยโคตรเยอะ
เขาชุบอยู่นะมีเขาชุบอยู่นะเขาชุบอยู่นะเขาชุบอยู่นะ
ไม่มีชุบครับเฮีย
ไปชุบเพื่อนดี
ไม่มีครับเฮียไม่มีนะไม่มีชุบนะเฮีย
เพื่อนหน่อย
จอรี
โอ้ยหนู
ฮัลโหลเฮียไม่ได้ซื้อของ
ออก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 
ออกได้ธงแล้วได้ธง
ได้ธงแล้วออกเลยออกเลย
เฮียได้ธง
ออกออก
ออกออกน้ำมันนี่ออก
เป็นเบรกเป็นเบรก
นี่มึงออกดิออกดิ
เบรกอยู่เบรกออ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 ก
ยิงเบรกยิงเบรกอ้วนอ้วนยิงเบรกไว้หรอก
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวเพื่อนเร็วเพื่อนออกมาเพื่อนยิงให้อยู่
หลไม่ได้ออกนะไม่ได้ออกนะเอา
ออกแล้วครับพี่
งานนี้ไม่ออก
ไม่ได้ออกนะ
ไม่ออกนะไม่ออกนะ
โดนซอยนะเฮีย
เก็บเลยเก็บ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 เลย
เก็บเก็บเก็บ
เฮียบัตรทุบ
โดนซอยนะเฮีย
ชุบดิชุบชุบชุบไปเบรก
โดนนะเฮียโดนนะโดนนะ
เบรกตัวถือธงมัน
พี่เอทำเพื่ออะไร
กลับมากลับมาเรียกกลับมาเรียกเพื่อนกลับมาเล่นกับเขาหน่อยเดี๋ยวเล่นให้หมดก่อน
โอ้กลับ
เป็นมีดเป็นมีดไปเป็นมีดเบิร์ดไปโรมันนี่เป็นมีด
ฮะน้องกูตาย
ผมไม่เป็น
มีเพื่อนหน่อยมีจูเพื่อนหน่อย
มันไม่ได้น้อง
ฮัลโหลเพื่อนตายเนี่ยเพื่อนจูเพื่อนหน่อยดิ
สวยบ้านเอ้ยคนเกิดตายคนเกิดตายไหมไม่ตายตายตายคนเกิดตายคนเกิดตาย
เดี๋ยวหลังเข้า
โอ้มันเยอะจังวะกูโดดติดต้นไม้อีก what the fuck
ก่อนด้วยปั๊มก่อน
พอได้ไหม
ไม่ตาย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 เปลี่ยนมีดไปเลยนะโนมีดเปลี่ยนมีดไปเลย
ข้างในข้างในเพื่อนเพื่อน
หน้าทีวีหน้าทีวีหน้าทีวี
มึงเรียกเพื่อนมาเล่นที่เดียวกันดิ
เขายิงอยู่อ่ะเขายิงกดเพื่อนเราอยู่อ่ะ
เฮียผมอยู่กลางวงเลย
เฮ้ยตัวใครวะ
เดี๋ยวอยู่ข้างล่างแบ่งคนอยู่ข้างล่างเป็นเพื่อนหน่อยเผื่อเขาตกลงมา
ผมรุดโซนไว้เฮีย
ใครพูดหลุดโซนวะ
ให้เขาโดดลงมา
ปิดชุบได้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 
ไม่ยิงไม่ยิงนะไม่ยิงนะไม่ยิงนะ
มีปืนอยู่ระเบียง
บนระเบียงชั้นสองบนระเบียงชั้นสองไปลงเขาดิ
ยังไม่หมดนะ
ระเบียงชั้นสอง
เฮ้ย
ปืนยิงปืนยิงปืนเขาหน่อย
เขายิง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 อีโมอีโมไหม
เอ้ยหลังเสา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 
เขาเกิดนะเขาเกิดเขาเกิดเขาเกิดเกิดเขาเกิด
โอ้ what the fuck
ซ้ำเลยครับซ้ำเลย
ชุบชุบหน้าชุบ
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วมียัดเลยไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วปืนไม่ต้องยิงปืนไม่ต้องยิงมียัดมียัด
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
ฮะ
เอ้ยเอาเฮียขอชุบแลกกันชุบไหมเฮีย
ต้องแลกชุบแล้วครับพี่ชาย
เฮ้ยเขาชุบอยู่เขาชุบอยู่เขาชุบอยู่
แล้วค่อยว่ากันนะพี่ชายอย่าเพิ่งฆ่าผมนะ
จะได้ปืนไหนเอาปืนก่อนเอาปืนก่อน
ฮะอันนี้ก็
นี่มันโคตรเยอะ
กูตาย
ออกมาเลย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 
เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านโอ้ปวดหัว
โอ้ยเฮีย
ไปเราเพื่อนออกเราเพื่อนออกเราเพื่อนออก
รู้ยังมือพี่
เพื่อนออกตรงนี้ออกตรงนี้ออก
ใจเย็นพี่ชายใจเย็นเอา
สวย
กูเกิดมาโดนยิงเกิดมาโดนยิง
มาซ้ำเขาหน่อยพี่ตรงลงรถเนี่ยมาซ้ำหน่อย
ลงรถเขาชุบอีกนะ
ไหนเขานอนอยู่
พี่ต้องซื้อของน้องพี่ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยขอซื้อของก่อนนะเดี๋ยวมานะ
ไปลงรถเขาเยอะนะ
มาเรื่อยๆนะ
กดเกิดได้หรอมันกดเกิดได้หรอโอ้กูโดนยิงอย่างเดียวเลยผมไม่รู้อ่ะ
ฮัลโหลช่วยได้เกิน
เอารถไปบ้าน <laughs> ผมยังไม่ได้ไปไหนเลยพี่ผมล้มอย่างเดียวเลยเนี่ย
จับคนหลุดไว้จับคนหลุดไว้เร็ว
เยอะเหลือเกิน
จับคนหลุดไว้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 
โอ้ยเยอะคนเยอะเลย
โอ้โห
โอ้
เยอะโดนปืนกล
อย่าโอ้โหสู้ได้ดันออกไป
ยิงไว้จับคนหลุดไว้
สู้ได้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 
เฮ้ยพวกมึงกินยาได้นะพวกมึงกินยาได้นะจริงๆอ่ะ
ได้เหรอ
ได้ได้
ได้เนี่ยวิธีกรรม
อ้าวเฮ้ย
ตัดยาดิแดกยาดิแดกยา
พี่บังตาย
ไอ้บางตายเฮีย
ล่วงอีกรออะไรอ่ะ
หน้าแดงหน้าแดงออสตาไรลักอะไรเนี่ย
มาแล้ว
เอาพี่บังอ่ะ
ล่วง
ยิงหน่อยยิงหน่อยน้องชาย
โซนโดนซอยครับเฮีย
แย่ก็ตีกูได้เอ้ยแย่ก็ฆ่ากูได้โอเคเกิดแล้วบัง ไปไหนแล้ววะ
อ้อมขอจะลงเนินแล้วผมโดนซ้ำเฮีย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 
ไม่โดนซ้ำไม่โดนซ้ำ
แกให้พี่ไม้โอ้คมมาก
ไปเอาเพื่อนมาดีไปเอาเพื่อนมาดี
โอ้ยเอาเพื่อนเลยครับยังไม่ได้ไปไหนเลยครับลุกล้มลุกล้มอ่ะตุ๊กตาล้มลุกอ่ะ
สวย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 ฆ่าไว้เดี๋ยวเขาก็ต้องเดินมาเอาเพื่อน
ขึ้นรถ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 ก่อน
เอาเพื่อนหน่อยดิเพื่อนนอนเอาเพื่อนนอนเยอะเนี่ย
พี่ลาขึ้นมาพี่ลา
พี่นอนอยู่แป๊บนึง
ขึ้นรถขึ้นรถนะมันนี่
พี่ล้มอยู่แป๊บนึง
พี่ลาพี่ลาพี่ลาขึ้นมาพี่ลา
ไม่มีรถอะพี่เร็วมีรถปะขึ้นรถกูเนี่ยรถกูเนี่ย
เจอกันนะ
ยิงปืนหน่อยอย่า
เฮียงานนี้ตัวนะ
ลองแล้วไหมอ่ะ
ไปหลังสวยสวย
ใจเย็นใจเย็นตัวเดียวเองค่อยๆเล่นดิ โอ้กูล้ม
เสียงกระตุกเฮียเสียงกระตุก
พี่ชาย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้เต็มบบไปน้องชาย อย่าเต็มบบใส่กันเลยน้องชาย
ไม่เล่นนี่เลย
บุกไหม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 
เฮ้ยขอไปด้วยดิ
มีรถแรงเบอร์เลย
ไปกระทืบมันกลางทางได้นะ
ไปทืบต่อแล้วไปทืบต่อได้ไหม
ได้
เบิกรถไอ้ดิ9 นาทีเพื่อนแล้วเขาจะเกิดแล้วว่าเกิดที่บ้านใช่ไหม
หลบมีรถสี่รถสี่รถใครไม่รู้
ใครอยู่บนรถอ่ะ
เดี๋ยวทะลุขึ้นไหมก่อนนะ อย่าวิ่งอย่าตามทะลุนะ
โหลรถหน่อยขอรถหน่อย ขอรถไปด้วยหน่อยขอรถไปด้วยหน่อยขอรถไปด้วยหน่อย
รถเขาล่วง
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาคนนึงขึ้นมาคนนึงเร็วๆขึ้นมาคนนึง
หยิบวิ่งตันกันปะ
กูมีอยู่แล้วในตัวกูยังไม่ได้ใช้เลย
ใครมีใครไปวะไม่มีกูไปแล้วไอ้เหี้ยทำไม
โอ้ครูบาอาจารย์
ชูไปดิ เห็นรถมึงหายอ่ะ
มึง
เสียงโคตรกระตุกอ่ะ
ก็ไม่รู้นะก็มั่ว
ฮะ คืออะไร
อุบัติเหตุเล็กน้อยพี่ชาย
หนักแล้ว
อะไรเพื่อนเรามาเพิ่มอีก4ใบ4ใบ4
เขายิงอยู่บนบ้าน
บนหลังคาบนหลังคา
ชิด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 กำแพงบ้าน
ตาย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 
ชิคครอบหน่อยชิคครอบหน่อย
ตาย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 
โอ้โหสวย
กูเตะให้
กูลงเล่นเลย
เล่นเองเลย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 
โอ้โดนยิงว่ะ
สวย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 ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด
ไม่เกิดไม่เกิดดันเข้าไปติดบ้าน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 หน่อยจะได้ไม่โดนปืน
เฮโดนยิงก่อนนะเฮโดนยิงก่อนนะเฮโดนยิงก่อนนะ
ปืนลมแล้วปืนลมแล้วปืนลมแล้ว
ไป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 
ดันดันติดบ้าน
ตายไหมตายไหมเฮียรอนตายไหม
ตายไม่ตายไม่ตาย
กูโดนกูโดน
ดันมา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 เอ้ยกูตาย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
โอ้ยชุบเฮียร้อนหน่อยเฮียร้อนตายเฮียร้อนตายเฮียร้อนตาย
ชุบเพื่อนเราไม่ได้ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเราไม่ได้ชุบเพื่อนเราไม่ได้ชุบเพื่อนเราไม่ได้เอาเพื่อนเราไม่ได้เอาเพื่อน
มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
โอ้ยกูเป็นอะไรวะเนี่ย
ลุกขึ้นมาเพื่อนลุกขึ้นมา
ไอ้เหี้ยบาดตาย
มาชุบบ้าชุบบ้าชุบบ้าชุบนะชุบเพื่อนซ้ำดีไหมซ้ำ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 ก่อน ไหวไหมมาต่อต่อต่อ
ดุ๊กยิงหน่อยดุ๊กชุบให้
โอ้กูวิวเอ้ากูล้มด้วยเหรอมันล้มด้วยเหรอ
ชั้นสองชั้นสองเปาเปายิงไว้นะเปาเปายิงไว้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 
เป็นปืนมาเป็นปืนมา
ปืนให้
เป็นปืนมาเป็นปืนมาล้มแล้วล้มแล้ว
ปืนล้มแล้วปืนล้มแล้ว
ชูตายชูตายชูตายเอ้ยชุบชูชูชู
โดนโดนไป
ชุบชุบชุบ
เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนกูวิ่งถือปืนไหมฮะ เข้าไป
ดุ๊กถือปืนให้ดุ๊ก
เบรกแล้วก็เบรกก็เบรกแล้วก็เบรกแล้ว ไม่มันงั้นแค่คนเดียว
หายไปไหนไม่รู้อะ
หายไปแล้วอ่ะ
หายไปไหนไม่รู้
เราช่วยงานก่อนเพื่อนน่าจะครบอยู่ไอชูครบดิชู
เฮ้ยเขาสวนเราปะวะเขาสวนไปบ้านปะวะไปดักบ้านเราปะวะ
เราต้องถือธงก่อน
เนี่ยพี่โบ๊ทได้ธงแล้วเนี่ย
สวยเฮีย
เจอคอเจอคอเจอชั้นสองประกาศชั้นสองได้เราประกาศชั้นสองได้เร็ว
มามามากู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 มา กลับกลับกลับ
เฮ้ยซ้ำก่อนซ้ำก่อนบัง เฮ้ยกูล้ม
เลี้ยวหน่อยชุบเลี้ยวหน่อย
เฮียเฮียเราต้องกลับนะเฮีย
ตรงไหนยิงกูวะ
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเฮียเร็ว
อย่าปาดเฮ้ย
เราต้องไป
เฮ้ยเขาเป็นคนหนึ่งเล่นให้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 
บังไม่ต้องเล่นเราต้องกลับบ้านเราต้องกลับบ้าน
เฮียกลับนี่
เราตายที่นี่ไม่เกิดเราตายที่นี่ไม่เกิด
บัตรรถ
เฮียโกอยู่ไหนเฮียโกเฮียโกเฮียโก
บัตรรถอยู่ไหน
นี่คันนี้พี่ไงใช้มือ
กูโดนยิงโดนชนกูงงหมดแล้วมันไม่เหลือแล้วโดนใครยิงวะ
ยิงกูไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนเรา
อยู่ไหนวะ
ไป
พี่บอล ถ้าเรายังไม่เอาธงไปกันบ้านเราอ่ะเขาก็ยังไม่เกิดอ่ะเราเอาวีน้อยๆไปล่ะ
วีมันเพิ่มไม่ใช่เหรอ
นาทีมันน่าจะเพิ่มมึงให้เราแบบ เตรียมตัว
มึงให้
พร้อมกันอ่ะเข้าพร้อมกันอ่ะ
เราค่อยเอาธงยัดบ้านอ่ะ
เราค่อยเข้าพร้อมกันใช่ใช่
เราเพิ่มเราพวกเรา
ทำไมมันไม่เข้าวอกันวะ
กูว่ามันไปรอที่บ้านแล้วกูว่ามันไปรอที่บ้านแล้วไอ้เหี้ย
ขับเทสแหลกแล้วยิงยางกูวะ
มันปืนสามมันยิงยางไม่แตกอลิสอ่ะ
บ้านเราไม่เห็นรถเขาเลยนะ
ไม่เขากลับไปเกิดแล้วพี่เขากลับไปเกิดแล้วพอเราได้ธงเขาจะกลับไปเกิด
งั้นเรารีบเข้าบ้านดีกว่าปะ
รอเข้าพร้อมกันไหมเลยพี่
แสดงว่าเขาไม่อยู่บ้านเราใช่ไหมพี่
สวย
ยังมีอีกเนี่ย
ไว้แล้วกัน
อันนี้คือเรากันธงได้ไหมเนี่ย
จะยิงเลยนะ
เปิดหัวเติบข้างบนบ้านดิ
สูบหมอชุบ NM ที่นอนอยู่บ้านเรามีฮารออะไรอ่ะ เวลามันเพิ่มเหรอวะเป็น6 นาทีเหรอ
หนักให้เขากดธงก็พอ
ว่าเราขึ้น
เลยนะพี่เดียวอยู่ชั้นสามนะพี่ชายอยู่ชั้นสามหมดเลยนะ
เฮียชู
อยู่ชั้นสามนะพี่ ชั้นสองตัวหลุดนะพี่โก
ข้างบน
พี่แบบไปชั้นสามหน่อย
มาขึ้น
โหบึ้มอีกแล้วหน้าบ้านแม่งบึ้มอีกแล้ว
ใครนั่งอยู่บนเทสแลกวะไม่ลงไหนเฮีย
ฮัลโหลมึงชูเพื่อนให้ไวนะเว้ยเพื่อนเราไม่เกิดนะเว้ยเรากดเกิดไม่ได้นะ
เกิดได้ดินาทีครึ่งอ่ะ
ไม่เรากดไม่ได้กดไม่ได้
ทำไมกดไม่ได้แล้วอ่ะ
เรากดไม่ได้เพราะว่าธงอยู่บ้านเราไง
อ้าวตอนเรากันบ้านนาทีครึ่งยังเกิด
มึงดูความมึนของแฟนมึงดิ
ก็ ไม่ไอนาทีครึ่ง
เตรียมยากันตันเตรียมยากันตันไว้ในตัวด้วยนะเผื่อต้อง
ไปแล้ว คือเขาเอาธงไปแล้วเราถึงกดเกิดได้เว้ย
เรามีไมกี้ปลาฉลาม
แต่ผมว่าเขาน่าจะน้อยกว่าเดิมปะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ดูเขานั่งรถ
กูไปกันธงตอนไหนพี่เอ็น
เอาเหรอไม่ได้กัน
อุ้ยปืนใครยิงตกด้วยเหรอปืนใครอ่ะ
ปืนเราเองอ่ะ
เขารอคนมาครบเหรอวะ
ปืนสี่ยิงตกนะสี่ยิงกันกัน
ผมเอาปืน3ยิงเมื่อกี้ล่วงรถเลย
มานะมานะลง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 นะเฮ้ยตัวเก็บเฮ้ยตัวที่จะวิ่งไม่ถึงอ่ะไม่ต้องนัวนะเดี๋ยวกูเล่นให้
ไม้ไม่ต้องเล่นตรงนี้นะตรงที่กดนะโอเคไหมสรุปเล่นมีกันเบิร์ด
โอ้ยเชี่ยเต็มไปหมดเลย4 นาทีเพื่อน4 นาทีจะหายแล้ว
สกัดได้ไม่ได้เยอะสุดกับ
เหี้ยโลโก้ไอ้โคตรเยอะเลยเฮียปืนเขาเยอะจังวะ
ตะโกนบอกนะถ้ามันทะลุขึ้นมาข้างบนได้แล้วอ่ะ
ดักประตูหน่อยขอไม้ดักประตูหน่อยขอไม้ดักประตูหน่อยมันทะลุไปหมดแล้วว่ายิงไม่ได้แล้ว
ต้องมาเปลี่ยนสตาร์แล้ว
เปลี่ยนสตาร์เปลี่ยนสตาร์เปลี่ยนสตาร์
มันใช้เวลาปะเวลามาก่อนธงอ่ะ
ใช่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 พี่
เราเบรกเราเบรกเราเบรกหน้าประตูเลย
เดี๋ยวกูตัวกันธงให้เองกูตัวกันธงนะพวกมึงนัวเลยนะสู้ๆนะ
ใครแอดมาคนแรกคว่ำอ่ะกูบอกเลย
ระวังเขาไอ้นี่นะพี่
แคนบ้านยิงตัวเก็บแล้วมันจะแคนไหม
เอากูด้วยนะเอากูด้วยนะเดี๋ยวกูเอง
ไม่เราปืนเยอะมึงยิงให้หมดเลย
มาแล้ว
ยิงเลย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 ซองเบ
เปลี่ยนสตาร์เลยออกมาเยอะมาก
ไปได้เข้าไป
ทะลุมาหน่อยทะลุมาหน่อยอย่าไปออกนะ
ทะลุมาเลยทะลุมาเลยทะลุเข้ามาเลย
กองไว้กองไว้ดักไว้ดักไว้ดักไว้เปลี่ยนสตาร์ตีไปเลยตีไปเลย
เพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะเอาเพื่อนหน่อย
เยอะมากเยอะมากตีไปเลยตีไปเลยตีไปเยอะมากตีเยอะมากตีไปเลยตีไปเลย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ตายเยอะมากตายโอ้ยชุบที่หน่อยเว้ย
ด้วยไปเอา
ชุบที่หน่อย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 
ทะลุเข้ามาทะลุขึ้นมา
ลั่นให้ลั่นให้ตรงกลางตายเยอะตรงกลางตายเยอะตรงกลางตายเยอะมาก
เฮ้ยกูล้มปืนเขาอยู่ตรงบันไดปืนอยู่ตรงบันได
ยิงมา
ปืนอย่างเยอะเลย
ไปชุบแล้วเลย
กด
ตายตาย
สวยสวยสวย
เอาปืนอยู่
เขาจะเก็บเขาจะเก็บเขาจะเก็บ
เขาจะเก็บให้เขาเก็บให้เขาจะเก็บให้เขาเก็บเดี๋ยวเมฟี่
สวยสวยไอ้ปากฉลามกันธงรอเราเมตัวเก็บ
รออยู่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 
ตายเฮียโกตายชุบเพื่อนด้วยเฮียโกตาย
ตายตาย
เพื่อนกันหน่อยหนูนี่
ล้มล้ม
ไปให้ผู้หญิงเก็บผู้หญิงเก็บผู้หญิงเก็บ
ผู้หญิงเก็บแม่ผู้หญิงนี่แม่ผู้หญิงนี่
ผู้หญิงเก็บผู้หญิงกับผู้ชายเก็บ
แคนผู้หญิง
ผู้หญิงกับ
ผู้หญิงแคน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 ผู้ชายดึงผู้ชายดึงถงผู้ชายดึงถงผู้ชายดึงถง
เมย์หน่อยเมย์
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยเว้นกันหน่อยกันหน่อยเว้นกันหน่อยกันหน่อยเว้นกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยเว้นกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
อยู่กันอยู่
เขายังไม่เก็บเขายังไม่เก็บเขายังไม่เก็บ
ยาอยู่ปั๊มยาอยู่มันเก็บอยู่มันเก็บอยู่
ไอ้บอลตายเนี่ย
เฮ้ยเก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่ผู้ชายเก็บอยู่เมน้อยเมน้อย
ชมพูเก็บ
ตีตีด้วยตี
ตายแคน
แคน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 
ตีก่อนตีก่อนตีก่อน
เมย์ต้องเก็บให้เขาเก็บให้
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะ
รีเพื่อนดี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 
ไอ้เฮียบัตรเฮียบัตรตายเฮียบัตรตายเฮียบัตรตายเอาเพื่อนหน่อย
ตัวเก็บ
ชุบเพื่อนหน่อยเลยล้านชุบเพื่อนหน่อยเลยล้านชุบเพื่อนหน่อย
ตัวเก็บตายตายตัวเก็บตาย
สวยสวยเอาตัวเก็บเอาตัวเก็บ
เฮ้ยกูตายกูตา ตายตาย
สวยสวย
ผู้ชายเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
ผู้ชายเก็บเอ้ยเขา
แค่แล้วแค่แล้วแค่แล้ว
กูตายนะกูตายกูตาย
เก็บสองเก็บสองเก็บ
ตาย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 
เก็บไปทุบหน่อยเก็บไป
เก็บตาย
สวยสวย
ตายกูเก็บทุกตาย
เก็บอีกตัวเก็บอีกตัวเก็บเก็บตาย
กูเขียวตาย
เพื่อนเห็นเพื่อนตาย
ตาย
เราจะเล่นเยอะเอ้ยมีคนเก็บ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 
กูล้มกูล้ม
ปืนยิงหน่อยได้ไหม
ดูดิ
ยิงเขาหน่อยยิงเขาหน่อย
สวยตายสวย
สวย
ปัดผู้หญิงเก็บผู้หญิงเก็บปัด
ผู้หญิงเก็บไอ้
กูตาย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 
ให้เพื่อนเองตายตาย
ตายตายตาย
สวย
เก็บตาย
อาจุเพื่อนอาจุ
เพื่อนหน่อยเพื่อนตายเปล่าตาย
เก็บตายเปล่าเก็บเก็บเก็บกูตายกูตาย
เฮ้ยมีคนเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
กูเขียวเก็บเก็บ
เก็บกันหมดดิ
สวยสวย
เก็บตายเก็บตาย
เอสแป๊บนึง
สวย
เก็บกันเยอะมากเก็บกันเยอะมากเก็บกันเยอะมาก
อย่าเก็บทุกคนอย่าเก็บทุกคน
ดูเกิดไปดูเกิดไปดูเกิดไปดูเกิด
ไม่งั้นมันนี่ไม่งั้นมันนี่ไม่ไหว
ตายแล้วกู
เฮ้ยมันเก็บอยู่
ช่วยไปช่วยไปช่วยไป
เก็บอยู่เขาเก็บอยู่
ไอ้กูเพื่อน
เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
โอ้ยโดนยิง
เก็บตายแล้วไม่มีใครเก็บไม่มีใครเก็บ
เพื่อนหน่อยน้ำนี่
เอ้ยมึงเหยียบเขาก่อนดิมึงเหยียบเขาก่อนมึงจะยืนเก็บปีโอ้โห
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
ตายตายตายเก็บตายอีกตัวเก็บตายอีก
อย่ายิงตัวเก็บยิงเขาพออย่ายิงตัวเก็บ
เก็บตายอีก
ตาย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 
ตายตายสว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 ย
โอ้
ไหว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 
มึงฆ่าเขาให้หมดเลยมึงยืนเก็บหมด
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
เดียวเพื่อน
เอาเพื่อนด้วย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 เอาเพื่อน
เก็บเอาตัวเก็บเอาตัว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ตายกูตายตัวเก็บตายตัวเก็บตายอีก
สวยเค้กสวยสวยเค้กเอาเพไปเลยเอาเพไปเลยเค้กเอาเพไปเลยเค้กเอาเพไปเลยเค้กเอาเพไปเลย
กันเพื่อนหน่อยกันเพื่อนหน่อย
เฮ้ยแตกกลางแตกกลางแตกกลาง
ตายตายตาย
แตกกลางแตกกลางเก็บอยู่แตกกลางเก็บอยู่แตกกลางเก็บอยู่
เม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 ตัวเก็บตาย
เก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บช่วยเพื่อนหน่อย
เฮ้ย
ตัวเก็บตายตัวเก็บตาย
เก็บตายอีกหมดหมดหมด
โดนยิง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 เอ้ยเอ้ยไม่ต้องเก็บหน่อยไม่ต้องเก็บหน่อยไม่ต้องเก็บหน่อย
ตัวสองตัวตัวเก็บตาย
5 4 3 2 1 0
ตาย
ไอ้เหี้ยไหวได้ไงวะ
เก่งมากเก่งมากสวยสวยสวย
ไหวได้ไงวะ
สวย bro สวยสวย yes ไปขอบคุณเขาหน่อยไปขอบคุณเขาหน่อยเขาเกิดบ้านเหรอวะเขาเกิดบ้านเหรอ
ไหวได้ไงวะ
ในซีโบรในซีโบร
ไหนซื้อ
คนเล่นเรื่อง
พวกนายก็เป็น
รีบเติมศูนย์รีบเติมศูนย์รีบเติมศูนย์เดี๋ยวมันจะหาย
ฮะ
ได้ปะหรือห้าม
พวกนายก็เป็นปากฉลามกันธงกันได้
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
เติมไปก่อน
ไม่รู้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 
เออไม่รู้นี่
รู้รู้
ไว้ก็มันใช้ของไปแล้วไม่รู้นี่
สนุกไหม
ไอ้เราต้อง
กิจกรรมสนุกไหมครับ
แม่พอ
หนุกกว่าคนน้อยครับ
ไอ้บังพอมีธงพวกมากกี้มีธงเลยเนาะ
เออ
บางกี้เก็บ
ปีศาจเลยไหมอ่ะ
ไม่มีบัฟ
คนมันอะเมื่อกี้เหมือนได้ธงเลย
ไม่มีอะไรใช่ไหม
อ๋อมีบัฟ
มีก็เป็นตัวกันธงกันได้หมดเลย
ตัวฟรีชิว
มีแต่สภาเห็นตกคอไม่รู้อ่ะอยู่จอดแล้วก็ตกคอ
ตกตะแกรงนิดหน่อย
เสียงพี่บังเป็นไร
ฮะ
หรอ
แล้วได้อะไรอ่ะหมายถึงว่า
เอาไหม ไหมยอมเหรอ
ได้อะไรอ่ะเราต้องขึ้นไปเก็บอะไรอีกปะ
แหวกตาย
อ้าว
ไม่ยอม
ไอ้เค้กอยู่ไหนวะไอ้เค้กเราต้องขึ้นไปเอาอะไรปะมันได้อะไรอยากรู้อ่ะ
ได้ขวดน้ำ100 ขวด
ได้ขวดน้ำมากินแก้
แล้วมัน
เหี้ยไหว
เข้าตัวเหรอหรือว่าเข้าตู้หรือว่าต้องขึ้นไป
ทางไฟคืออะไรครับ
ฮะจริงปะเฮียโกะเล่นเอาไปทางไฟได้เหรอ
โอ้ทุเรศเกินพี่โกไอ้เหี้ย
และที่ตะโกนว่าตาย
นี่คือได้ยินไหมเนี่ย
คนก็ตายคืออะไรตัวในเกมตาย
ครับกูอะไรกูฆ่าอยู่ครับกูฆ่าอยู่ครับเป็นไร
เราจะยอมตายอยู่แล้ว
คนดูบอกเล่นจริง
พวกนายก็เป็นปลาฉลามกัน
ฮัลโหล
ทุกคนเลย
เสียงเอากระตุกไหม
กูแกตาย
เฮ้ย
โคตรเท่พี่หม่ำยืนแบบว่าสเกลแบบโคตรแอคอะยืนยิงอะ
โอ้ยถ้าไม่มีลุงแบบนะไม่เกิดกันหรอกไอ้เหี้ย
จริง
กูก็วิ่งชุบกูเห็นแล้วลุงแบบ
เสียงเป็นไรวะ
มีแต่อีโก้มีแต่อีโก้โลเก็บธงอ่ะแบบพวกแบบแอบหลังเสามาลองเมย์อย่างเดียวอ่ะ
เหมือนเมืองจะแตกเลยอ่ะจะเป็นเสียงกระตุกกันจังอ่ะ
airdrop ไหมพี่โก
ได้
ไปดิเราไปต่อฟินฟิน